สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะวันนี้นะครับ วันนี้มีรถ SUV นะฮะนะรุ่นที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกำลังตามหาเลยนะฮะก็คือเจ้าตัว Honda CRV นะครับ ตัว Gen 2 คันนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่า นาน ๆ จะเข้ามานะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย พูดคุยสอบถามรายละเอียดนะครับ ซื้อสดจากไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Honda CRV นะครับ 2.0 ตัวเครื่องเบนซินบวก LPG นะติดแก๊สมาให้เรียบร้อยนะครับ บอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับน้ำมันแพงนะครับแล้วก็กับรถ SUV รุ่นนี้เป็นรถ SUV ที่ 5 ที่นั่งนะครับ นะรุ่นยอดนิยมเลย บอกได้เลยว่าลูกค้าตามหาเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันใช้ดีถึกทนนะครับ อ่ะ คันนี้ก็จะเป็นตัว CRV ประมาณ Gen 2 นะครับนะก็ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูแล้วนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ให้ทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ มีญาติญาติพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ก็แนะนำนะแชร์ไปให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะที่ผมได้ มาถ่ายนะครับคลิปมาให้ชมนะครับสำหรับลูกค้าที่นะเป็น FC อยู่แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็สามารถเชิญชวนเพื่อนๆมา ติดตามชมกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยคันนี้เป็น CRV Gen 2 นะครับ ไฟหน้าของเขาให้มาเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ นะครับฮาโลเจนเดิมๆกรอบไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะครับกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำด้านมีโลโก้ Honda ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับสศาลากไก่ 8732 กรุงเทพมหานครนะครับ พาด้านข้างนะครับรายละเอียดตัวรถนะบอกได้เลยว่าเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ นะตัวรถเดิมไม่มีชนไม่มี น้ำท่วมไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้คันนี้จะได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ นี่ไซส์ยาง 21570 R15 นะครับ นี่ล้อแม็กเดิมๆนะครับดิสเบรกด้วย สวยๆเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะอยู่สภาพเดิมเลย นี่นะครับนะมีโลโก้ iVTEC ติดไฟเลี้ยวอยู่ตรง แก้มนะครับ นะมีในส่วนตัว กันกระแทกมาให้ข้าง นะกระจกสีเดียวตัวรถนะครับเบ้าเปิดก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะกระจกแท้เดิมจากโรงงานติดฟิล์มประมาณ 80% นะครับนะ เราจะไปกันเร็วๆนะครับ ตัวนี้ดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านหลังนะไฟท้ายก็เป็นเอกลักษณ์ของ CRV เลยนะครับ นี่นะครับ มีที่เก็บยางอะไหล่ด้านหลังนะครับ นะ แล้วก็เวลาเปิดก็จะเปิดแบบนี้ เปิดด้านข้างนะครับ นี่นะครับรายละเอียดตัวรถนั้นเดิมๆนะ ตัวประตูต่างๆ ตัวเม็ดอาร์ตอะไรเดิมๆหมดเลย นี่นะครับนะเม็ดอาร์ตชัดๆเลย นะครับเม็ดอาร์ตแบบชัดๆเลยนะครับนะ น็อตไม่มีขยับนะครับสวยๆนะครับเป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะครับคันนี้ นี่เลยนะครับ นี่จะเป็น ถังแก๊สแบบถังโดนัทนะครับอยู่ตรงนี้เลย นะครับก็พื้นที่ใช้สอยด้านหลังบอกได้เลยว่ากว้างเลยนะครับ กว้างเลยนะครับผมเบาะสามารถพับได้ ละเอียดตัวรถนะครับนี่ตัวรถเดิมๆเดิมจริงนะครับไม่เคยมีประวัติชนมานะครับนี่ตัวเม็ดอาร์ตนะครับเดิมๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะว่าจะเป็นยังไงนะใครสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยช่วงล่างนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเครื่องเดินนิ่งมากนะครับ ยางเป็นปี 2021 แล้วนะฮะลูกค้าโหยางใหม่ด้วย นะยางใหม่ด้วยนะครับ นี่ด้านหน้าเป็นเบาะสีเทา แบบนี้เลย นะครับนี่นะฮะแอร์เย็นมากจะบอกว่าแอร์เย็นมากลูกค้า นะครับนะราคานะครับ ราคาเดี๋ยวผมแจ้งไปใต้คลิปนะคะรถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ ปรับสภาพใดๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับราคาใครอยากรู้ราคาติดต่อเข้ามาสอบถามมันได้นะครับน็อตต่างๆเดิมนะครับเมดอาร์ตอ่ะ โอ้เมดอาร์ตนะครับสภาพแบบนี้หายากมากลูกค้านะครับแล้วก็คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเพราะว่าติดแก๊ส LPG มานะครับ นี่เลยนะครับผมสวยๆนี่เบาะคือกิฟเลยนะ นี่มีคู่มือต่างๆนะคู่มือต่างๆอยู่ครบแล้วก็ติดจอ Android มาให้แล้วด้วยนะครับคันนี้ นี่เลยติดจอ Android มาให้นะฮะแอร์เย็นเลยนะครับตรงกลางนี้คือสามารถพับได้นะครับ นะครับสามารถวางแก้วนงแก้วน้ำได้เลยนะครับผม นะครับ นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว CRV นะครับ Gen 2 นะครับ Gen 2 เลย คันนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่น่าใช้งานมาก ไปดูด้านหน้ากันห้องเครื่อง นะครับไมค์นะครับไมค์อยู่ที่ 200,000 กว่านะครับ นี่รถเดิมๆเลย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับตัวเครื่องนะครับ iVTEC เดิมๆห้องเครื่องนิ่งๆแห้งๆนะครับ ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มนะครับเบรกเป็น ABS แล้วนะครับ Power จะเป็นตัว Power น้ำมันนะครับ นี่นะครับสวยห้องเครื่องสะอาดมากคานหน้าเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบ อย่างนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่านะครับใครที่ใช้งานต่างจังหวัดนะ หรือว่าในกรุงเทพนะครับ แนะนำเลย CRV รุ่นนี้น่าใช้มากนะครับ ก็ขอฝากด้วยสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้ตลอดเลย หรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 71 นะครับ เปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเลยนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ